สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ โอ้วันนี้ก็รอลุ้นกันนะครับ เมื่อวานนี้ลุ้นเลขนะครับ วันนี้มารอลุ้นคนจะติดคุกนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ไม่รอดแน่ครับตายแน่ครับ ตอนนี้นะครับนะ เออเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตอนนี้หัวลูกนิมิตถึงกับเหงื่อแตกหัวแล้วนะครับ ตอนนี้นะเหงื่อแตกจะกับเม็ดข้าวโพดนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ <laughs> เออจะรอดหรือไม่รอดก็ไม่รู้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าคนบางคนก็ใส่ชุดดำไปแต่เช้าเลยนะครับ เหมือนไปงานศพนะครับโอ้ใส่สูทอีกต่างหากนะ อ่าแต่ไม่มีเนคไทนะครับเออวันนี้ก็น่าจะไปกับเพื่อนศอกนะครับนะ เพราะเมื่อคืนนี้นอนไม่หลับครับ ตื่นแต่ตีหนึ่งนะครับ <laughs> ออกมาสตาร์ทรถครับพี่น้อง <laughs> อ่าคงจะเสียวสันหลังนะครับเนาะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้หมดแหละครับ พี่น้อง เอฟ ซี อ่าอาจจะติดคุกก็เป็นไปได้นะ ไม่ใช่ว่ารับสารภาพแล้วไม่มีความผิดนะครับนะ เออแต่ยังไงผมก็ยังเชื่อมั่นนะครับกระบวนการยุติธรรมนะครับเสมอนะครับนะ ในนิทานเรื่องนี้นะครับนะ คนทำผิดแล้วก็ต้อง เอ่อได้รับกรรมนะครับ ได้รับโทษนะครับนะไม่ ไม่ใช่ว่าไม่ผิดนะครับนะ แล้วกฎหมายจะศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไงนะครับนะแล้วจะมีกฎหมายไว้ทำไม และจะมีกฎระเบียบไว้ทำไม นะครับนะ เออเรื่องอะไรครับพรบป่าไม้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ แต่ถ้าติดคุกนี่โอ้กูบอกเลยนะ <laughs> เออไม่มีการอภัยโทษไม่มีการลดโทษแม้แต่วันเดียวนะ ไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าอยู่หัวพระอ่า ราชินีนะครับของเราก็ย้ำนักย้ำหนาเลยนะครับ กับเรื่องป่าสงวนนะครับ เรื่องป่าไม้นะครับนะ เอ่อตอนนี้เราก็รณรงค์นะครับที่จะอะไรครับหวงแหนนะครับนะอนุรักษ์ เออนะครับ ป่าไม้นะครับ ป่าไม้เป็นต้นน้ำนะครับเป็น ทำให้อะไรครับ อากาศดีอ่านะครับเนาะ มันเป็นแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็รอดูรอดูนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมจะรอดหรือไม่รอดนะครับ แต่บางคนก็โอ้ยดูจากหนังหน้าท่าตานะครับนะเอออาการไม่ดีนะ <laughs> อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ นะแล้วก็มีคนฝันด้วยนะ ฝันบอกว่า โอ้ยตัวตุ่นเอาตุ๊กตามาส่งนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะฝันแบบนี้น่าจะติดคุกนะ เออนะ เออน่าจะติดคุกนะนะครับ กลัวอะไรครับกลัวไปอยู่ใต้สุนศาลก็เลยเพื่อนสอกออกไปด้วยทีนี้นะกลัวไม่มีคนส่งข้าวไง <laughs> เออกลัวไม่มีคนขับรถกลับบ้านให้ไงพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> ก็อะไรเพื่อนสอกไปด้วยไงนะเออจะได้ไปซื้อกับคงกับข้าวให้ด้วยไงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะนะครับอืม กับคนที่อะไรครับทำลายทรัพยากรป่าไม้เข้าไปบุกรุกป่าสงวนเห็นไหมครับจอนนี่มือกราบเป็นยังไงนะ ขนาดนิคมสร้างตัวเองนะน่ะ นะครับอันนี้ป่าสงวนซัดๆเลยนะนี่ นะครับ อ่าใช่ไหมพี่สัญญาอ่ายังจำคดีตายายเก็บเห็ดในป่าสงวนยังติดคุกเลยบอกฮะ อันนี้จะไม่ติดได้ยังไงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่ใช่ว่ารับสารภาพแล้วจะไม่ผิดนะ <laughs> นี่นะคะ ท่านเปาก็บอกว่านะคะกลับบ้านได้ค่ะ กลับบ้านได้ค่ะ เออนางหยวกเน่านางโพนไฮกลับบ้านได้ เข้าไปกลับไปทำกินเหมือนเดิมเข้าไปตัดหวายขายได้เลยนะ <laughs> โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเออหมอหมอพี่หมอสวัสดีครับ หายเฮาก็ลุ้นลุ้นแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเออรอลุ้นกันนะครับเอากดไลค์ด้วยนะ <laughs> เออบ่ได้ไปแล้วครับไปแต่บักศอกแล้วมันจะไปยังอีฝั่งลงยาหน้าเจอแล้วนะ <laughs> อืมมันเป็นแบบนั้น นะครับไม่รอดแน่ครับตายแน่นะครับพี่น้อง นะผมบอกไว้เลยนะ เออไม่รอดครับตายแน่นะครับติดคุกแน่ครับงานนี้แต่เส้นใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้นะครับนะ เออ แต่บางคนก็ร้อนร้อนหนาวหนาวแล้วครับพี่น้องกรรมเวรอาจจะมีจริงนะ มันก็ไม่แน่นะ นะครับแล้วแต่ดุลพินิจของศาลท่านนะ แต่สิ่งที่สำคัญ หนึ่ง เขาปฏิเสธในชั้นพนักงานสอบสวนและไปสารภาพในชั้นศาลไง นะครับ แล้วยังมีหนังหน้าไปขอความเป็นธงเป็นธรรมอย่างงั้นอย่างนี้ เออแล้วจะมาอะไรปฏิเสธ คดีแพ่งอีกบอกว่าอะไรครับเข้าไปปลูกต้นไม้ให้มันเขียวกระจงกระจี เออนะครับนะ เพราะอะไรครับหนึ่งนะครับคืออะไร หนึ่งคืออะไรครับเขาไม่อนุญาต แล้วมึงก็ไม่มีสิทธิ์จะไปทำนั่นทำนี่มึงจะไปกำจัดวัชพงวัชพืชอะไรก็แล้วแต่นะมันผิด เออมันผิดคือเขาไม่อนุญาตให้มึงไงเขาก็แจ้งความกล่าวโทษมึงไงนะ อ่านั่นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยตายแล้วทีนี้ <laughs> เออ นะครับ ค่าปรุงค่าปรับอีกทีนี้โอ้ค่าความเสียหายอีกค่าปรับศาลอีกโอ้จะเท่าไหร่เลยทีนี้ นะครับ อืมจะเท่าไหร่เลยทีนี้ เออบักไหลก็ไม่ไปให้กำลังใจเลยเนาะ โอ้ยตายแล้วนะครับเนาะ เออคนบางคนจะทำยังไงทีนี้นะ ถ้าติดคุกขึ้นมาเนี่ยโอ้ยตายเลยไม่อยากจะคิดเลยนะ นะครับ นี่แหละครับความโลภมากไงอยากเอาสมบัติของรัฐของหลวงมาเป็นของตัวเองนะครับนะ ความเห็นไปอ่ะความเห็นแก่ตัว นะ อืมเห็นไหมครับ มันเป็นแบบนั้น นะครับ อืมเงินเยอะไง เงินเยอะไงเงินได้มาจากการบริจาคไงจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ในนิทานเรื่องนี้ เงินมันร้องเหมือนอึ่งไงครับอืมเงินไม่มีทางออกไง นะ เออ นะครับ อันนี้เขาสร้างบริษัทนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เออเขาสร้างบริษัทนะแล้วศาลจะมองว่ายังไงทีนี้ เออนะครับเขาบอกว่าบริษัทของเราจำกัดนะของก็ส่งออกนอกนะ นะครับอืมคลิปวิดีโอชัดเจนนะทีนี้โอ้ยตาย นะครับ อันนี้เขาว่านายทุนใหญ่เลยนะคว้านซื้อที่ดินเลยนะนี่ นี่ไงครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่รอดผมบอกไว้เลยคุกแน่นอนงานนี้ <laughs> เอาคุกคักคักเอาคุกคักคัก <laughs> จะรอดหรือเปล่านะนะครับนะ โอ้ตายแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าพี่เก่าบอกว่าหัวหน้าไม่ได้มานะ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี พี่เก่าบอกว่านะก็จะมีอะไร อ่านักวิชาการ เออนะ อ่าของป่าไม้นะครับนะ อ่าขึ้นเบิกความนะครับจะมาพูดเรื่องค่าเสียหาย เอ่อค่าความเสียหายมันเป็นยังไงยังไงมึงไปเปลี่ยนแปลงสภาพดิน เดี๋ยวเขาก็จะเอาภาพรูปแมคโครนั่นนะที่มึงถ่ายกับ รถแมคโครนะล้มต้นมงต้นไม้นั่นนะเอามึงเอาเลยทีนี้นะ อืม นะ แล้วมาหัวลูกนิมิตจะว่ายังไงทีนี้เอาสู้ให้มันชนะนะ เอออย่าพาลูกความติดคุกล่ะ <laughs> โอ้กูเสียวสันหลังน้ำเลยนะ โอ้กูเสียวแทนเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เออนะ นะครับ โอ้ยตายนะครับนะ เอออะไรมันบอกว่าสืบพยานแค่สองปากบอก <laughs> จะสืบกี่ปากก็แล้วแต่ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะมันต้องคุกนะ <laughs> นั่นแหละครับยิ่งสืบน้อยมันยิ่งจบเร็วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> โอ้ยนะครับนะ เออนะบอกแล้วก็บ่ได้ไปซื้อไปไผกินเด้อนะครับ